ผมมีบ้านอยู่สองหลัง บ้านหินสุดแข็งแกร่ง บ้านไม้สุดอบอุ่น เราไปดูบ้านหินกันก่อน บ้านหินก็จะมีกระจกนะ เพิ่มความซับซ้อน ส่วนบ้านไม้ก็มีกระจกเหมือนกัน เพิ่มความอบอุ่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านหินกันนะ โอ้ก่อนเข้ารู้สึกถึงความร้อนแรง เปิดประตู ในบ้านก็จะมีไฟนะ เป็นช่องไฟเลย มีคล้ายๆเป็นแบบบล็อกดันหรือเปล่า มีเสื้อเกราะหนังด้วย เตียงนอนสีเขียว มีดอกไม้สีเหลืองเท่มาก มีชั้นใต้ดินด้วย บ้านหิน ลงกันก่อน อ๋อ เป็นเหมือนห้องเก็บของนะ ประมาณ feel ห้องเก็บของ เดี๋ยวเราไปดูบ้านไม้กันต่อ ว่าจะเป็นยังไง พอตัดมาที่บ้านไม้นี่อบอุ่นเลย เปิดประตู เข้ามาก็จะเห็นเป็นเป้ายิงธนูนะ มีหีบ อ่า มีมีกางเกงด้วย กางเกงทอง แต่บ้านนี้ไม่มีเตาเผาหรือเปล่านี้โอ้แต่มีโคมไฟเท่มาก โคมไฟเหมือนหิ่งห้อยตอนกลางคืน เตียงนอนสีขาว มีชั้นใต้ดินเหมือนกันเลย อ่ะลงกัน อ๋อ นี่เตาเผา เป็นที่เก็บน้ำแล้วก็เตาเผานะ รู้สึกว่าจะฟางอยู่นะชั้นใต้ดิน ก็ถ้าเป็นเพื่อนๆ อยู่ทีมบ้านหิน กดไลค์ อยู่ทีมบ้านไม้ กดติดตาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมไหนจะชนะ